สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะคะ ซึ่ง map ที่เราชอบเล่นนี่อยู่ข้างหน้าสุดเลย นี่นะ เดี๋ยว คือสามารถ stop คลิปแล้ว เออเอาไปพิมพ์ตามได้นะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกว่ามือปืนกับฆาตกรนะ มากัน ซึ่งเราเล่นใน iPad นะ มันก็จะยากเย็นนิดนึงแล้วถ้าใครได้ยินเสียงกงเสียงไก่เสียงนงเสียงนกเสียงมงเสียงหมานี่ขออภัยด้วยนะคะ พอดีไม่มีที่จะ เออพากอ่ะ เออ นั่นแหละ ไม่มีที่จะพากก็จะทำแบบนี้อะไรอ่ะเออได้มานั่งพากหน้าบ้านเพราะอยากดูหนังข้างในบ้าน เออเออนะถ้าได้ยินเสียงเราคิดอย่างเงี้ย เออ ว่าเราไม่ได้นะเราโมโห เออแล้วระหว่างนี้ เสียงโคตรดังคือนี้ก็มีคนแอดมาเลยนะ ช่วยกดใจหน่อยนะ ใครที่เห็นคลิปนี้เลื่อนผ่านก็ได้นะ แต่ต้องกดใจให้หน่อยนะ เลื่อนผ่านก็ได้นะ แต่กดใจให้หน่อย คนละหนึ่งใจนะ ก็จะดีอยู่ละเธอขอให้คลิปนี้มันถึงแสนนะ อุ้ยใครเป็นอ่ะเอ้ยมองหน้าเจ็ดตกเจ็ดเจ็ดเจ็ดใครเป็นอะยีดใครอย่าดันกูตกว่าเราไม่ได้เราไม่ชอบสู้อย่างนี้คนก็เยอะนะเนี่ยกองกันตรงนี้ อุ้ยวิ่ง ไป ไป เราบอกนะ เราบอกแล้วนะ ทุกคนเราบอกแล้ว ฟังเราไหมเนี่ย เพราะเราบอกแล้วว่า แบบขออภัยด้วยนะ มันจะได้ยินเสียง มาด้วย คนนี้ตายแล้ววะเร็วจัง ไอแพดแตกแล้ว กุ้งกุ้งกิงงังโอ้ยมี Robux I am กิจคนมี Robux ล้อเล่นไม่ล้อเล่น ล้อเล่นไม่ล้อเล่นอะไรของกู เสียงรถ แอดเรามาได้นะ เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวเอาชื่อขึ้นให้ เอาหน่อย ไปได้ด้วยเหรอเนี่ย ไปไปไปเข้าเข้าเข้าไป คลิป เออ ช่องนี้เราจะไม่ค่อยเปิดหน้านะ แต่ก็เปิดอยู่แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ บอกว่าเล่นมีมือปืนยากมากในแบบนี้ เราอยากให้ทุกคนเห็นคลิปที่แบบ เราไม่ยิงได้อ่ะ เกินมาก อุ้ยผีเสื้อ ไปเล่นแมว อะไรของกูเนี่ย แล้วก็ดู เหรียญกู เก็บเงิน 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 เงินกู หยุด ไม่ เงิน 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 เงินสองเหรียญ เงินสองเหรียญ ดับ แย่งกันเก็บเงินจนขีดจนสู่ขีด แพงว่ะ นี่ได้แล้วได้ก่อนเลย โอ้ยรหัสเขาได้หมดเลยนะแถวนี้เนี่ย ฟีจูละระมีฝากใจกินกินมันฝากเก็ต go go ช่วยยามี ละออก จบกันแค่นี้นะทุกคน บาย